สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พาไปดู จะพาไปชมรถยี่ห้อ Honda City นะครับ ปี 2011 ซึ่งเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ สภาพเดิมมาก ความเดิมนี่เดิมตั้งแต่ในยันนอกนอกยันในเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นะครับ ที่มาที่ไป ก็คือมีรุ่นพี่นะครับ สมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นสมาชิกอยู่ในช่องของเราอะนะฮะได้โทรมาติดต่อพูดคุยกับผมนะครับ ว่าที่ทำงานเนี่ยมีคนจะขายรถนะฮะอยากให้ไปช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับ แล้วก็ไปช่วยแอลต่อรองราคานะครับ กับทางเจ้าของรถนะฮะว่ามันจะถูกได้กว่านี้ไหม แล้วก็ไปดูว่า คุณภาพนะครับกับราคาขายของเขาเนี่ยมันเหมาะสมกันหรือเปล่านะฮะ ส่วนรายละเอียดในคลิปนะครับ การรีวิวสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีการขับขี่ทดลองให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปรับชมในคลิปได้เลยครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่บนรถแล้วนะครับ เพิ่งสตาร์ทขับออกมานะ ยังทดลองอะไรให้เพื่อนๆ ดูได้ไม่มากนะฮะตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งครับฝนกำลังจะตกด้วยครับตกไปปล่อยๆแล้วตอนนี้ ภายในคอนโซลใหม่มากนะครับรถคันนี้ อ๋อตื่นเต้นนะราคาขายกับสภาพรถนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่บนถนนมิตรภาพแล้วนะฮะ เราจะมาลองอัตราเร่งครับเล็กน้อยนะฮะของคันนี้ โอ้โหเทค มาฮะปกติ 3,000 รอบนะครับเทคเปิด โอ้ยไม่กล้าเหยียบแรง รถพุ่งมากฮะ <laughs> แต่นิดเดียว โอ้โหให้ความรู้สึกเหมือนขับรถใหม่เลยนะครับสำหรับ City คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับแล้วก็ช่วงล่างจังหวะการเลี้ยวนี่ คือรถใหม่อะฮะรถใหม่ชัดๆเลย เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นผู้หญิง โอ้โหผมชอบตอนเทคเปิดมากนะครับพอ จังหวะเหมือนช่วงเทคเปิดนี่คือมันได้อัตราเร่งแบบ จะบอกว่าไงฮะมันพุ่งอะพุ่งมาก ได้ลองรถคันไหนนี่น้ำมันหมดทุกทีแต่คันนี้ไม่มีปั๊มเลยครับแถวนี้ ผมว่าผมจะเอารถไปคืนเจ้าของกันแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวข้างหน้านี้นะครับจะเป็นทางขรุขระนะฮะเราก็จะได้ลองโช้คระบบโช้คช่วงล่างไปด้วยในตัว โอ้โช้คยังดีนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ ทางค่อนข้างที่จะขรุขระนะฮะ แต่ก็ยัง สภาพดีฮะ กินขวาเล็กน้อยน่าจะเป็นกระลมยางนะครับ อันนี้ แต่พวงมาลัยตึงนะครับ ตึงแล้วก็แน่นมาก โอ้ทางด้านฝั่งคนซ้อนนะครับ ก็ <laughs> ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> ทางค่อนข้างขรุขระนะ แต่ก็เสียงนี่เงียบและนิ่งมากเลยนะครับ ช่วงล่าง โอ้ประทับใจนะครับกับราคา ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่อเมริกานะพี่ โอ้แอร์ก็เย็นนะครับ แอร์เย็นมากเลย อ๋อรู้สึกดี ไม่ได้นั่งรถใหม่ๆอย่างนี้นานมาก <laughs> สำหรับทางลูกรังก็ไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆ เอา สำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งมาแล้ว 220,000 กิโลนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวขับขี่นะครับ สำหรับผมนะครับส่วนตัวมองว่าเจ้า Honda City คันนี้เนี่ย มีความเดิมมากนะครับเกือบจะ 100% เลยนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ จากที่ลองอัตราเร่งของเขานะครับ ก็ตอบสนองดีนะครับระบบเทคต่างๆนะครับก็ปิดเปิดทำงานได้อย่างปกติ นะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับโช้คอัพนะครับ จากที่ลองขับขี่ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือว่าทาง ขรุขระนะครับทางลูกรังนะครับก็ การทำงานของโช้คเนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์นะครับเรียกว่าซื้อไปก็ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะยังไม่มีแตกไม่มีชำรุดใดๆนะครับ ทีนี้ก็ระบบเบรกนะครับ เบรกก็โอ้โหตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้ชินรถเขานะฮะลองกดปกติไปก็หัวทิ่มเลยครับเบรกทำงานได้ดีนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของ ทางด้านสีภายนอกดูนะครับ ทางด้านสีภายนอกเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นสีเดิมทั้งหมดเลยก็จะมีแค่กันชนหน้านิดหน่อยนะครับที่มีการทำสีมานะจากที่ดูนะครับ ก็อาจจะชนมาเล็กน้อยนะครับไม่เยอะมากเพราะว่าดูจากโครงคานด้านในก็ยังปกตินะฮะก็เหมือนกับว่ากันชนทำสีใหม่หรือว่าเป็นกันชนที่ซื้อมาใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับส่วนรอบตัวรถต่างๆนะครับก็จะมีตำหนิทางด้านแก้ม ขวาหลังนะฮะที่มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเนี่ยนะฮะก็ไม่เยอะมาก แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้คำว่า City นะครับทางด้านหลังเนี่ย หลุดออกไปนะครับต้องซื้อมาติดไปอันนี้ก็ไม่กี่บาทเนาะ ทางด้านสีฝากระโปรงหน้าหลังคาด้านบนนะครับไม่มีด่างไม่มีลอกนะครับโดยรวมปกติ ทีนี้มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ สำหรับภายในนะครับของรถคันนี้เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายหรือว่ารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดเจนมากนะครับด้วยความที่ว่าทางเจ้าของรถเนี่ยขอสงวนสิทธิ์ไว้เนาะ นะครับ เจ้าของรถไม่อยากให้เห็น สิ่งของนะครับที่เจ้าของรถได้วางไว้ภายในมากมายนักนะฮะแต่โดยรวมนะครับจากที่ผมได้ทำการรีวิวนะฮะ ภายในครับก็เดิมนะครับสวยสะอาดก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเงี้ยปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับของรถใช้งานทั่วไปนะครับ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับคิ้วขอบประตูก็ ปกติทั้งหมดเลยนะครับบานประตูปิดสนิทดีนะฮะ ลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไป ชมเครื่องยนต์นะครับของเจ้ารถคันนี้นะครับว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหม น็อตยึดต่างๆยังปกติอยู่ไหมเดี๋ยวไปดูครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงของเจ้าเครื่องยนต์รถคันนี้เนาะ ระบบของเครื่องยนต์นะครับทำงานปกติมากนะครับไม่มีข้อบกพร่องหรือว่าชำรุดตรงจุดไหนนะฮะ น็อต ยึดต่างๆ mark ต่างๆนะครับปกติสมบูรณ์นะครับท่อทางเดินต่างๆไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับระบบปั๊มต่างๆก็ทำงานได้อย่าง 100% นะครับไม่มีข้อตำหนิใดๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้นะฮะ ทีนี้มาดูราคาค่าตัวของเขาบ้างนะครับสำหรับ Honda City คันนี้จากที่ทำการต่อรองแล้วนะครับ เจ้าของ ยอมขายมาที่ราคา 250,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 250,000 บาทนะครับ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมมองว่าสุดคุ้มเลยนะครับสำหรับ สภาพ ทุกอย่างนะฮะโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับระบบเบรกช่วงล่างโช้คต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ ทำงานได้อย่างปกติดีเยี่ยมนะครับเกือบจะ 100% เรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับสำหรับเจ้าของใหม่นะครับหากซื้อไปนะครับ การันตีได้เลยนะครับว่าขี่ได้อีกยาวๆนะครับมีตังเติมน้ำมันอย่างเดียวพอนะครับกับล้างทำความสะอาดดูแลแค่นั้นนะฮะ ในส่วนอื่นๆค่า maintenance ต่างๆเนี่ยก็จะมีแค่ สีนะครับถ้าไม่ซีเรียสมากรอยข่วนนะครับตรงช่วงกันชนหลังนะฮะตรงซุ้มล้อด้านหลังนิดหน่อยนะครับตรงนั้น รายละเอียดค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็อย่างที่ได้เคยบอกไปนะครับก็จะมีราคาของเขาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน โลโก้คำว่า City นะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ของก๊อปเยอะแยะเลยนะครับส่วนของใหม่ของแท้โรงงานก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับของผู้ซื้อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอสรุปโดยรวมเลยนะครับว่าเจ้า Honda City คันนี้นะครับปี 2011 นะครับเครื่องยนต์ 1.8 vtec คันนี้เนี่ย จัดว่าเป็นรถบ้านที่คุ้มมากๆนะครับแล้วก็ น่าใช้มากๆซื้อไปขี่ได้เลยนะครับมีเงินเติมน้ำมันอย่างที่บอกไปแค่นั้นพอนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับสมาชิกดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นรถบ้านคันไหนหรือรถเต็นท์คันไหนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ